สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Comment ครับ เช้าวันนี้ผมตื่นมาเห็นข่าวใหญ่ครับ โอ้โหเขมรมีแบรนด์รถยนต์แห่งชาติแล้วครับ ข่าวจากเพจ Asean urbanist นะครับ GTV Cambodia First National Car Brand GTV เป็นแบรนด์รถยนต์ระดับชาติแห่งแรกของกัมพูชา ได้เริ่มผลิตรถยนต์ในกัมพูชา และเพิ่งเปิดตัวสู่ตลาดท้องถิ่นเมื่อต้นปีใหม่นี้ในราคาที่เอื้อมถึง ผมอ่านข่าวแล้วเฮ้ย มันใช่เหรอ กัมพูชามีแบรนด์แห่งชาติแล้วเหรอ เมื่อไม่กี่ปีมานี้ก็มีแบรนด์ vinfast ของประเทศเวียดนามนะครับ ตอนนี้มีกัมพูชาแล้ว กัมพูชามีรถยนต์ของตัวเองแล้ว ก็ไปหาข่าวเพิ่มเติม หาใน Google ครับ หายังไงก็ไม่เจอ แล้วไปเจออยู่ข่าวหนึ่งเป็นข่าวของพนมเปญ พนมเปญ Financial เขารายงานข่าวเมื่อวันที่ 1 มกราคมครับ เอาเนื้อข่าวมาอ่านให้ฟังแล้วกัน แล้วก็พิจารณากันเองนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ ว่าเป็นแบรนด์รถยนต์ของกัมพูชาจริงหรือเปล่า เนื้อข่าวในพนมเปญ Financial ครับเขาก็บอกว่าเพื่อให้สอดคล้องกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ และการเติบโตการใช้รถยนต์ในประเทศกัมพูชา บริษัท GTV Motor ไม่ใช่ GTA นะครับ GTA นั้นเป็นเกม GTV Motor ได้ลงทุนจัดตั้งโรงงานประกอบรถยนต์ในประเทศกัมพูชา เพื่อตอบสนองความต้องการในประเทศและลดราคารถยนต์ การปรากฏตัวของโรงงานแห่งนี้จะช่วยสนับสนุนอุตสาหกรรมของกัมพูชา ซึ่งสอดคล้องกับแผนงานของรัฐบาลในการพัฒนาภาคยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ของกัมพูชา ซอยเบลลิลี่ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินหรือ CFO และรองผู้จัดการทั่วไปกล่าวว่าบริษัท GTV Motor ซอยเบลลิลี่ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินหรือ CFO และรองผู้จัดการทั่วไปกล่าวว่า บริษัท GTV Motor จำกัด ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. 2565 มุ่งเน้นพัฒนารถยนต์แบรนด์ที่กัมพูชาเป็นเจ้าของ และมุ่งมั่นที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์รถยนต์คุณภาพสูง และประสบการณ์การบริการให้กับลูกค้า GTV Motor เป็นโครงการรถยนต์ระดับชาติของกัมพูชา โดยมีโรงงานประกอบรถยนต์ตั้งอยู่ที่จังหวัดคันดาว โดยมีกำหนดการเปิดดำเนินการในช่วงต้นปี 2024 โดยจะเริ่มดำเนินการด้วยการประกอบรถยนต์คุณภาพสูง แต่ราคาไม่แพงจำนวน 5 รุ่น การเกิดขึ้นของ GTV Motor ถือเป็นการเริ่มต้นการเดินทางอันน่าตื่นเต้นของแบรนด์รถยนต์ระดับชาติ ซึ่งได้รับการยอมรับและยกย่องว่าเป็นแหล่งความภาคภูมิใจของชาติที่ยั่งยืน เนื้อหาข่าวก็ประมาณ 1 หน้ากระดาษครับ แต่อ่านไปอ่านมาก็ไม่มีเนื้อหาบอกว่าใครเป็นเจ้าของบริษัทนี้ การออกแบบพัฒนานวัตกรรม ใครออกแบบก็ไม่มีบอก ชิ้นส่วนอะไรผลิตที่ไหนไม่ระบุ รู้แต่ว่าตั้งโรงงานประกอบในกัมพูชา อ้าวแค่นี้เขาก็บอกว่านี่คือรถยนต์กัมพูชาแล้วครับ งั้นรถเขมรก็รถเขมรครับ มาเรามาฟังความคิดเห็นชาวอาเซียนกันครับว่าหลังจากมีข้อมูลน้อยนิดแค่นี้ชาวอาเซียนจะคอมเมนต์ยังไงเกี่ยวกับรถยนต์เขมรครับ คอมเมนต์แรกเป็นของคนไทยครับ คนไทยก็มาบอกว่า ว้าว ดูดีมาก เรามาพัฒนาไปด้วยกัน คอมเมนต์ถัดไปก็ของเขมรครับเขาก็บอกว่าฉันชอบผลิตภัณฑ์กัมพูชา อีกคนนึงก็เป็นเขมรครับเขาก็บอกว่าฉันเป็นคนกัมพูชาแต่ฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยแปลกใจมากเซอร์ไพรส์ คนเวียดนามก็มาตอบครับบอกว่าเพราะบริษัทรถยนต์นั้นผลิตในจีนไม่ใช่ของกัมพูชาคุณจึงหาข้อมูลไม่เจอ พอเวียดนามพูดแบบนี้เขมรยอมได้ไงเขมรก็บอกว่าใครเหยียบหางนายอย่างเงี้ย แล้วก็มีคอมเมนต์ของผู้หญิงเขมรคนหนึ่งครับเขามาคอมเมนต์บอกว่าในที่สุดเราก็จะพูดได้ว่าผลิตในประเทศกัมพูชา คนไทยมาตอบสั้นๆครับรถจีนคนไทยมาตอบอีกครับประกอบในเขมรเสือกบอกรถเขมรชาตินี้ชอบเคลม ไทยพูดแบบนี้เขมรจะยอมได้ไงครับเขมรก็เลยมาเลยครับจีนเริ่มผลิตรถยนต์ในกัมพูชาเพราะเห็นศักยภาพของที่นี่และคุณมีปัญหาอะไร เขมรเจ้าของเมนต์เมื่อกี้ก็พูดนะครับที่เป็นผู้หญิงเขาก็บอกว่าฉันพูดว่าผลิตในกัมพูชาไม่ได้บอกว่ารถกัมพูชายอมรับความจริงแล้วคนนี้พอรู้ว่าแค่ผลิตเขาก็ยอมรับความจริงแล้วครับหน้าหงายไปแล้วหนึ่งคนคอมเมนต์ถัดไปครับยินดีด้วยกัมพูชาคำทักทายจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดไปเป็นของคนไทยครับคอมเมนต์นี้เรียกแขกเวียดนามได้เยอะเหมือนกันนะครับคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเช่นเดียวกันกับ vinfast แห่งเวียดนามพยายามสร้างแบรนด์รถยนต์ระดับประเทศแต่ทุกชิ้นส่วนมาจากต่างประเทศ แค่นี้แหละครับเรียกแขกเวียดนามมาเพียบเลยครับเวียดนามก็มาตอบเขาก็บอกว่ามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง vinfast เป็นบริษัทในเครือของวินกรุ๊ปคอร์ปอเรชั่นเป็นเจ้าของโดยชาวเวียดนาม 100% รถยนต์ไฟฟ้าของ vinfast เป็นแบรนด์ที่ใหม่ที่เวียดนามของแท้ 100% ผลิตในเวียดนาม 100% ใช้เทคโนโลยีของยุโรปซึ่งมีส่วนประกอบจำนวนมากเป็นของคนเวียดนาม ส่วนรถยนต์ของกัมพูชาคันนี้เป็นแบรนด์ต่างประเทศ 100% จากจีนส่วนประกอบต่างๆก็นำเข้า 100% ฉันสงสัยว่าทำไมพวกคุณถึงอ้างว่าเป็นแบรนด์รถยนต์แห่งชาติของกัมพูชาคนไทยเจ้าของเมนต์เมื่อกี้ก็มาตอบครับเขาบอกว่าฉันคิดว่ามันเหมือนกันระหว่างรถ vinfast และรถกัมพูชา ฉันเป็นคนไทยและอาศัยอยู่ในประเทศไทยแต่ฉันมีความคิดที่จะสร้างรถยนต์โดยจ้างโรงงาน BMW ในยุโรปเพื่อสร้างแบรนด์รถยนต์ไทยของฉัน โดยการใช้การออกแบบของฉันและเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์รถยนต์สัญชาติไทยเจ้าแรก นั่นคุณจะยอมรับได้หรือเปล่าล่ะ จากความคิดเห็นของฉันแบรนด์รถยนต์ระดับชาติควรเป็น 70-80% ที่สามารถสร้างได้ภายในประเทศของคุณจากที่ตอนแรกคนไทยคนนี้โพสต์เรียกแขกเวียดนามตอนนี้กลายเป็นเติมเชื้อไฟเข้าไปอีกครับก็มีเวียดนามเข้ามาตอบครับเวียดนามเขาก็บอกว่าการเปรียบเทียบแบบนี้มันบ้าดูที่ iPhone สิชิ้นส่วนทั้งหมดมาจากไหนและมีใครบอกไหมว่า iPhone เป็นโทรศัพท์ของจีน คือเขาแย้งที่คนไทยเมื่อกี้นะครับคนไทยเมื่อกี้บอกว่า 70-80% ของอะไหล่ก็ควรเป็นมาจากชาตินั้นนะถึงจะบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของชาตินั้นเป็นแบรนด์ของชาตินั้น เขาก็เลยแย้งว่าดู iPhone สิอะไรต่างๆก็มาจากจีนแล้วก็ประกอบที่จีนไม่เห็นจะบอกว่าเป็นโทรศัพท์ของจีนเลยยังบอกว่าเป็น iPhone ของสหรัฐอยู่เลย แล้วก็มีคนเวียดนามมาตอบคนไทยที่เรียกแขกไว้เมื่อกี้นะครับเขาก็บอกว่าถ้าคุณอิจฉาก็อิจฉาไปประเทศไทยหาความรู้ก่อนที่จะแสดงออกฝรั่งชื่นชม vinfast เป็นอย่างมากน่าหัวเราะกับพวกหัวคิดเลื่อยฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็มีหนุ่มเวียดนามจากกวนลองเวียดนามครับเขาก็บอกว่าบริษัท vinfast ของเราจะติดอันดับ 5 ของโลกภายในปี 2025 และเวียดนามก็เข้ามาคอมเมนต์เพื่อปิดซีรีส์ไทยเวียดนามนะครับที่เวียดนามกับไทยโต้กันไปโต้กันมาเวียดนามคนนี้ก็บอกว่าไม่ว่ารถจะมาจากไหนหวังว่าคนของพวกเขาจะสนับสนุนแบรนด์ให้เติบโตและพวกเขามีสิทธิ์ที่จะภูมิใจกับมัน ก็ไม่ว่ารถจะเป็นมาจากไหนรถเวียดนามเวียดนามก็มีสิทธิ์ที่จะภูมิใจกับเวียดนามรถจากมาจากไหนก็แล้วแต่กัมพูชาก็มีสิทธิ์ที่จะภูมิใจกับแบรนด์ของกัมพูชานั่นแหละครับจบปิดไปซีรีส์ไทยเวียดนาม ไปพูดกระทบถึงเขาได้ไงอะไรประมาณนี้กลับมาคุยกลับมาคอมเมนต์เรื่องรถเขมรกันดีกว่ามาคอมเมนต์เวียดนามครับเขาก็บอกว่าฉันยอมรับกับการออกแบบที่สวยงาม คอมเมนต์ถัดไปเป็นของคนไทยครับคนไทยก็บอกว่าแค่โรงงานประกอบชิ้นส่วนรถยนต์ของ GTV Motor แต่บอกเป็นแบรนด์เขมรคนชนชาตินี้เขาที่สุดจริงๆหน้ากระด้านเข้าข้างตัวเองเสมอคนเวียดนามอีกคนนึงมาคอมเมนต์ครับเขาก็บอกว่าเข้า Google แล้วแต่ยังไม่เจอรถยี่ห้อนี้เลยแปลกมาก <laughs> ผมก็หาตั้งนานเหมือนกันครับแปลกมากหาไม่เจอเหมือนกัน คอมเมนต์ถัดไปเป็นของคนไทยครับคนไทยคนนี้เขาก็แนบภาพ การประกอบรถยนต์ EV ในประเทศไทยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าโรงงานในจีนผลิตชิ้นส่วน GTV แต่บอกว่าเป็นแบรนด์กัมพูชาถ้างานไทยก็สามารถเป็นเจ้าของ BYD GWM ฉางอัน โตโยต้า ฮอนด้าและอื่นๆอีกมากมายที่ผลิตในประเทศไทยก็ได้สิถ้างั้นน่ะ คอมเมนต์ถัดไปเป็นของเวียดนามครับเวียดนามก็บอกว่าบริษัทรถยนต์และโมเดลนี้ผลิตและจำหน่ายในหลายประเทศทั่วโลกภายใต้แบรนด์ชิงเต่าของบริษัทจีน แต่ด้วยเหตุผลบางประการพอมาประกอบที่กัมพูชากลายเป็นแบรนด์รถยนต์ประจำชาติของกัมพูชาซะงั้นงงมากงงหนักมาก เขมรก็มาตอบทันทีเลยครับคุณเหงียนใครทำร้ายคุณทำไมคุณถึงอ่อนไหวกับข่าวนี้ประเทศของคุณไม่ได้ดีไปกว่าเราเลยโรงงาน Apple ของคุณโรงงานไนกี้ของคุณเจ้าของก็เป็นสหรัฐอเมริกาโปรดส่งหลักฐานมาที่นี่ว่ารถหน้าตาแบบ GTV Car ได้รับการผลิตและจำหน่ายไปทั่วโลกแล้วหยุดเห่าได้แล้วคุณเหงียนว่าเวียดนามแบบนี้เวียดนามจะยอมได้ไงครับเวียดนามก็มาตอบเลยครับ VinFast ต้องใช้เงิน 4.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับโรงงานในเวียดนาม 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับโรงงานในสหรัฐอเมริกาและ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับโรงงานในอินเดียแล้ว GTV ต้องการเงินแค่ 16.5 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ได้อย่างไรคำตอบมันก็คือคุณแค่ประกอบรถจากจีน คอมเมนต์ถัดไปเป็นของคนไทยครับคนไทยคนนี้ก็บอกว่าขนาดไทยยังไม่กล้ามีแบรนด์รถยนต์ของตัวเองเลยเตรียมเจ๊งได้เลยเขมร แล้วก็ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์ของคนไทยครับเขาก็บอกว่า เคลมยันรถจีน สำหรับคอมเมนต์ของข่าวนี้เขาขอจบเท่านี้นะครับเราก็มาตามฟังข่าวกันต่อไปครับว่า รถแบรนด์ของกัมพูชานี่อาจจะเป็นแบรนด์ของกัมพูชาจริงก็ได้นะครับตอนนี้ข้อมูลเรายังน้อยอยู่ คือเป็นไปได้ทั้งแบบอาจจะเป็นแบรนด์ของเขาจริงๆก็ได้หรือเขาอาจจะแค่เคลมรถจีนก็ได้เราก็ฟังหูไว้หูแล้วกันครับรอข้อมูลเข้ามาเยอะๆก่อนแล้วค่อยมาดูว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ